นาย ณภัทร เฉลยสถานะหัวใจ ยืนยันแล้วความสัมพันธ์ ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก เป็นอีกหนึ่งคู่พระนางที่หลังจากร่วมงานกันกระแสจิ้นก็พุ่งไม่หยุด สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อนาย ณภัทร และนางเอกสาวสวยใบเฟิร์น พิมพ์ชนก และไม่ว่าจะมีโมเมนต์อะไรออกมานั้น แฟนๆ ก็จิ้นกันสนั่น อยากให้เป็นคู่จริงนอกจอ แถมงานนี้แม่หมูพิมพกา ยังไฟเขียวหากทั้งคู่จะคบหากัน ล่าสุดนาย ณภัทรได้ตอบคำถามผ่านรายการสามแซ่บ เมื่อถูกเฟล่า พิธีกรยิงคำถามว่าไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เลยใช่ไหม ด้านนายได้ตอบชัดๆว่าไม่น่านะ มันมองเป็นเพื่อนกัน โดนทำให้เป็นเพื่อนกันตลอด เป็นคนที่ไว้ใจและในเรื่องภาพถ่ายที่บางทีลงแล้วทำให้น่าคิดหรือแม้กระทั่งการอวยพรวันเกิดก็ดูเหมือนสนิทมากๆ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าพอสนิทกับใบเฟิร์น ผมจะกล้าแกล้งเขาคือเป็นเพื่อนกัน และนายยังได้ตอบอีกว่าเศร้าของหัวใจจริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีแน่นอน